สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ตัวตนแบบใดของคุณที่ทำให้บางคนคลั่งรักนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงเนาะ เราจะหยิบตัวอักษร7ตัวนะคะ ตัวอักษร7ตัวนี้อาจจะมีความหมายอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ได้กี่ตัวแล้วนี่ 4 3 TIP นะคะ 3 ตัวแรก ตามด้วย Oh my god SUN ต้องเป็นเรื่องดีๆแน่นอนเลย Sun นะคะ SUN แล้วก็ G ว้าว สิ่งใดๆที่จะเข้ามาต้องเป็นเรื่องที่ดีและเป็นเรื่องที่สดใสอย่างแน่นอนเลย เดี๋ยวเรามาฟัง energy ทั่วไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาฟัง random กันนะคะ อยากให้พี่ไพ่บอกหน่อยเนาะว่าช่วงนี้เป็นยังไง Temperance นะ ใบแรก คุณดูมีความสุขนะเอาจริง Two of Pentacles รู้สึกเหมือนกำลังมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะไหลเวียนหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน มีอะไรบางอย่าง มันเป็นการเฝ้ารอที่แบบโคตรคุ้มค่า เรารู้สึกแบบนั้นนะ เราไม่รู้ว่าคุณเฝ้ารออะไร คุณอาจจะเคยอธิษฐานอะไรบางอย่าง หรือว่าขอพรขออะไรไว้นะ ขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ารอคอยเรื่องราวบางอย่างปาฏิหาริย์เรื่องดีงามที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ อันนี้เป็นคำขอที่ขอไว้นานแล้วนะ หรือบางทีไม่เชิงถึงกับขั้นแบบอ้อนวอนหรือขอหรอกแค่แบบรู้สึกเหมือนอยากให้มีสิ่งดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเองอะคือแค่นั้นคือนึกขำๆมามันเป็นฟีลลิ่งแบบเนี้ย นึกขำๆนึกอยากถูกหวย นึกอยากซื้อบ้านได้ นึกอยากมีรถ นึกอยากมีแฟน อารมณ์ฟีลลิ่งของการอยากได้อะไรสักอย่าง แต่มันไม่ได้เป็นความอยากที่แบบกระหืดกระหอบกระเฮี้ยนกระหืออยากได้เดี๋ยวนี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เนาะ มันเป็นฟีลลิ่ง joy ๆ ชิลๆนะคะ แค่อยากมีความสุขอะไรสักนิดสักหนึ่งอะซึ่งในขณะที่คุณพูดออกไปอะบอกออกไปอะคุณมีความสุขอยู่แล้วนะ มีความสุขอยู่แล้วจากตัวแค่แบบว่าถ้า ถ้าจะได้อะไรบางอย่างแล้วเอาไปทำบุญกุศลต่อได้อะ ได้มาก็ดี มันเป็น feeling ประมาณนี้ เช่นแบบ ตอนนี้กำลังมีความสุขอยู่เนาะ ถ้ามีแฟนมีใครสักคนอยู่ข้างๆ มี partner ที่ดีก็คงดีเนาะ มาแบ่งปันความสุขกัน มาแชร์ความสุขอะไรกัน feeling อารมณ์ประมาณนี้นะคะ มา เดี๋ยวเรามาต่อใน random กันนะคะว่า ตัวตนแบบใดของคุณที่ทำให้บางคนคลั่งรัก พลังงานความสุขมาเต็มเลยอะเหมือนหัวใจของคุณ กำลังมีอะไรบางอย่างกำลังเบ่งบาน หรือว่ารอคอยที่จะเบ่งบาน ดีจัง อู้ Death กับ Justice นะคะ ว้าว <laughs> เห็นนิ่งๆฟาดเรียบนะคะ ว้าว ความชัดเจนมาเต็มเลยอะ ชัดเจนแน่วแน่ หนักหน่วง เต็มข้อเต็มเบอร์ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มอีกสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะ Four Pentacles น่าสนใจ จากมืดแล้วไปสว่าง คุณมีความสามารถอะไรบางอย่างที่ทำให้ ใครบางคนยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเลยนะ ในความรู้สึกของเราอะใน feeling ที่พี่ไพ่บอกอะ <laughs> รู้สึกทำไมต้องแบบนั่งหลังตรงก็ไม่รู้ คือแบบ feeling เหมือนเจอคุณครู เหมือนเจอคนที่กำลังตรวจเช็คตรวจสอบอะไรสักอย่างหนึ่ง ในความรู้สึกที่เราสัมผัสเนี่ย มันสัมผัสได้ถึงพลังงานของความ จริงจัง แน่วแน่ แล้วก็มั่นคง คือถ้าเป็นใครสักคนน่ะ จะอยู่ในความสัมพันธ์ไหนก็ได้นะ จะเป็นพี่น้องเพื่อน พ่อแม่คนในครอบครัว เป็นคนในที่ทำงาน เป็นคนรักอะค่ะ ความซื่อสัตย์อะเหมือนเป็นเรื่องที่แบบ ที่หนึ่ง number one สำหรับคุณมากๆเลยนะ เป็นสิ่งที่ เป็น standard เป็นบรรทัดฐานที่คุณวางเอาไว้เลยว่า เหนือสิ่งอื่นใดอะ ใครสักคนถ้าเขาจะเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อความรู้สึกของคุณอะ คนคนนั้นจะต้องมีเรื่องหนึ่งและเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดคือความซื่อสัตย์ คือถ้าไม่มีเรื่องนี้เรื่องอื่นไม่มองเลยนะ ไม่เอาเลย เหมือนกับว่าไม่มีสิ่งนี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะ เพราะว่า ความซื่อสัตย์เป็นบ่อกำเนิดของความไว้เนื้อเชื่อใจใช่ไหมคะ ถ้า ไม่สามารถเชื่อใจกันได้แล้วอะ มันเรื่องอื่นมันก็ไม่มีความหมายแล้วเนาะอันนี้ในความรู้สึกของเรานะ แล้วคุณก็ชัดเจนของคุณแบบนี้เลยนะ คือไม่ใช่แค่ว่าชัดเจนว่า สกรีนคนเข้ามาว่าจะต้องมี ข้อแม้ข้อนี้ คือตัวคุณน่ะอยากได้อะไรคุณก็เป็นคนคนนั้นด้วยนะคะ อยากได้คนดีๆเข้ามาในชีวิต คุณก็เป็นแฟนที่ดีแล้วก็เป็นแฟนที่น่ารักมากๆนะคะ ไม่ใช่แค่แฟนเนาะ ถ้าเป็นเพื่อนก็เป็นเพื่อนที่ดี เป็นลูกก็เป็นลูกที่ดี เป็นพ่อแม่ก็เป็นพ่อแม่ที่ดีนะคะ คุณสมบัติ ใดๆก็ตามอะค่ะ ที่คุณมองหา ที่คุณอยากได้ ในตัวคนที่คุณรักเนี่ย จะเป็นเรื่องไหนก็ตามแต่ ก่อนที่คุณจะตามหาเขาคนนั้นน่ะ คุณก็พยายามใส่แล้วก็เติมสิ่งเหล่านั้นน่ะให้กับตัวเองเช่นเดียวกัน คือคุณไม่ใช่ คนหรือแบบไม่ใช่สายที่แบบเอาแต่ร่ำร้องกรีดร้อง เอาแต่ได้อยากได้หรือว่าอยากได้แต่สิ่งดีๆแต่ไม่เคยเป็นสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เป็นแบบนั้นนะมันจะเป็น fair game อะมันจะเป็นเกม มันจะเป็นบทบาทที่ยุติธรรม มันจะเป็น สิ่งที่คุณสร้างเงื่อนไขเอาไว้นะคะ แล้วก็ คาดหวัง แล้วก็มองหา สิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตอะคืออารมณ์เหมือนกับว่าคุณด้วยความที่อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบจริงจังกับอะไรมากๆนะคะ คือจริงจังกับซีเรียสไม่เหมือนกันเนาะ จริงจังน่ะอารมณ์ feeling ประมาณว่า มีความตั้งใจเยอะ คือถ้ารักใครก็คือแบบ ไม่ใช่แค่ทุ่มเต็มร้อยอะทุ่มหมดตัว ทุ่มหมดใจ ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือว่าถ้าตัดสินใจว่าให้ก็คือให้เลย ไม่มีข้อแม้หรือว่ามีข้อแม้น้อยที่สุด ฉะนั้น คุณไม่ได้อยากให้ใครไป แบบ เอาสิ่งดีๆไปใช้แบบทิ้งๆขว้างๆอะหรือว่าไม่เห็นคุณค่า มันน่าเสียดายนะคะ แล้วก็คุณไม่สมควรที่จะได้รับการปฏิบัติแบบนั้น เพราะว่าตัวคุณก็ไม่ได้ทำแบบนี้กับใครนะคะ ฉะนั้น ใครที่จะเข้ามาเนี่ย เนื่องจากคุณแบบ จะบอกว่าดีพอดีพร้อมมีพร้อม เราคิดว่าก็ได้นะ คือแบบเราจะไม่พูดถึงขนาดว่าโอ้ย perfect ดีเลิศทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีข้อผิดพลาดเลย ก็คงไม่ใช่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในรูปแบบของคนรักอะ ถ้าใครสักคนอยากหาแบบ คนที่ดีที่สุดในชีวิตอะคุณก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าคนคนนั้นเลยอะหรือ ถ้าเขามีใครสักคนในฝันนะคะ บอกเลยนะว่า หลายคนอะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตคุณอะคุณอะเป็นยิ่งกว่าความฝันของเขาไว้อีก หรือว่าคุณเป็นมากกว่า สิ่งที่ถ้อยคำของเขาว่าเคยอธิษฐานเอาไว้สิคือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะทำความดีทะลุประหลอดทะลุเพดานอะแล้วก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ มาตรฐานสูงจริง แล้วก็พยายามที่จะข้ามมาตรฐานตรงนั้นนะให้มันสูงขึ้นให้มันดีขึ้นเสมอ อันนี้มันแบบเป็น feeling ของคนที่ชอบ challenge ตัวเองอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ด้วยความที่ จริงจังกับสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะ ฉะนั้นพอทำอะไรคุณก็เลยแบบจัดเต็ม แต่พูดขนาดเนี้ยไม่ได้แบบว่าคุณจะเป็นคนที่แบบซีเรียสมากบิดพลิ้วไม่ได้เลย ไม่มีมุม อ่อนโยนอ่อนไหวหรืออะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่เนอะมันก็ไม่ใช่แบบว่า เข้มแข็งหรือว่าแข็งแกร่งจนก้าวร้าวนะ คือแค่แบบ stand firm หรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรอะ ยืนให้มั่นคงสร้าง boundary สร้างกฎเกณฑ์ของตัวเองอะค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้คน บางคนเข้ามาเอาเปรียบ หรือว่าฉวยโอกาสมาฉกฉวยผลประโยชน์โดยที่ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ถามว่า มันป้องกันได้ 100% ไหม มันก็คงไม่ใช่ แต่อย่างน้อยอะค่ะ ก็ดีกว่าไม่ได้ทำเนาะ เอาเป็นว่าคือแบบคุณเซตไว้ได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น ไม่ใช่แบบว่าไปบีบคอให้เขา เป็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณคาดหวัง อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่า อันนี้เป็นแค่เรื่องพื้นฐานเบสิกธรรมดาเฉยๆนะ แต่ด้วยความน่ารักความดีอะค่ะ ในตัวคุณอะ มันจะมีมากพอจนทำให้คนบางคนนะคะคือแบบ standard เขายังไม่ถึงทันทีตอนที่เจอกันน่ะ แต่พอเขาได้รับสิ่งดีงามจากตัวคุณน่ะได้เห็นได้สัมผัส ได้รับรู้ถึงความรู้สึกถึงความรักที่แท้จริงอ่ะมันเป็นยังไงสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ เขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือบางทีแบบไม่ใช่จะยอมหรอกคือเหมือนกับ ยังไงอะเหมือนความดีความอ่อนโยนเนาะอารมณ์ feeling เหมือนน้ำหยดลงหินทุกวันอะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงมันก็มีการพัฒนารูปแบบเคลื่อนย้ายกันไปหรือว่าการที่คุณส่งผ่าน energy ดีๆอะค่ะส่งทุกวันส่งทุกวันเขาอยู่ใกล้กันทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบดีสุดๆแต่ เรารู้สึกได้ว่าด้วย บุญบารมีอำนาจหรือ action ของคุณการประพฤติปฏิบัติของคุณที่มันเข้มแข็งมากๆอ่ะ มันสามารถเอาชนะกิเลสแบบตัวอ่อนๆได้อะใช้คำนี้ก็แล้วกันเพราะบางคนกิเลสเขาก็แข็งแรงมากเนาะ แต่ถ้าแบบไม่ได้แบบว่าแข็งโป๊กมาเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือมีบุญ ติดมาบ้างอะค่ะเขาจะโอนอ่อน ผ่อนปลนแล้วก็ มาเป็นคนที่น่ารักให้กับคุณได้เลยอะ ได้ถึงขนาดนั้นอำนาจของความรัก ความศรัทธาความดีในตัวคุณนะคะสามารถ เปลี่ยนแปลงจิตใจของผู้คนได้นะคะทำให้ ถ้าเขาจะออกนอกลู่นอกทางหรือว่า ถ้าเขาจะเผลอทำตัวไม่น่ารักอะค่ะเขาจะแบบกลับมาอยู่กับร่องกับรอยเราถึงบอกไงฟีลลิ่งเหมือนมีคุณครูอยู่กับตัวเนาะคอยเช็คคอยแบบ อันนี้ไม่ดีกลับเข้าแถวเริ่มแตกแถวกลับมาอยู่ที่เดิมอะไรอย่างนี้นะคะคอยดูแลนะคือจะเป็นฟีลลิ่งของคนที่แบบไม่สปอยคนรักนะแล้วก็ ไม่ปล่อยให้คนที่ตัวเองรักทำอะไรผิดๆแล้วก็ตามใจเพราะว่ากลัวเขาไม่รักอะ คุณไม่กลัวว่าใครจะไม่รักคุณเลยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะคะ เหมือนกับ น่าจะเป็นเพราะว่าความดีที่คุณทำติดตัวมา มันแน่นแน่นมากพออยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเอาอกเอาใจใคร เพื่อให้คนคนนั้นอยู่ในชีวิตคุณหรือว่าให้เขารักคุณนะคะคือแบบจะไม่สปอยคนให้เสียนิสัยให้เสียผู้เสียคนนะคือสู้ฉะกันสักรอบดีกว่าแล้ว มีโอกาสได้พูดกันเรื่องผิดเรื่องถูกนะคะแล้วเขาจะปรับปรุงไหมมันจะเป็นยังไงก็ช่างดีกว่าปล่อยให้มันเละเทะอะแล้วในท้ายที่สุดอะค่ะ เขาก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรตัวคุณก็เหนื่อยเปล่าเนาะเหนื่อยกับการปล่อยให้ใครบางคนเข้ามาทำอะไรก็ไม่รู้อะเละเทะนะคะมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ เรียกว่าอะไรอะเพื่อนกันมันต้อง คือเป็นเพื่อนเนี่ยต้องตักต้องเตือนกันได้เลยอะคนที่รักก็เหมือนกันเนาะยิ่งคนที่รักยิ่งต้องเคี่ยวเข็นยิ่งต้องดูแลนะคะเพื่อที่ ให้เขาอยู่ในที่ในทางที่เหมาะสมหรือว่าในวันที่เขาตามืดบอดไปหลงละเลงไปอะไรไปอะค่ะมันต้องคอยมีคนดึงอะ แล้วคนส่วนใหญ่บางทีก็ไม่อยากดึงหรอกอยากจะแบบ ปล่อยจอยมากกว่าแต่ว่า หลายครั้งปล่อยจอยแล้วมันลงเหวไงแต่คุณจะไม่เป็นคนเช่นนั้นนะคะคือเห็นเลยแหละเห็นเหวมาแต่ไกลนี่ตะโกนเลยนะคะตะโกนบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ไปนะคะห้ามไป เนาะมันต้องพูดได้บอกได้เตือนได้นะคะเป็นคนมัน คอยควบคุมจัดระเบียบหัวใจจัดระเบียบหลักการในชีวิตสักนิดนึง แต่ก็อย่างที่บอกนะไม่ได้แบบว่าเคี่ยวเข็นซะจนเกินไปหรือว่าไปบีบคออะไรขนาดนั้นนะคะเพียงแต่นี้เป็นหลักการที่อยู่ในตัวคุณแล้วจะบอกว่า ต่อให้ คนที่คุณรักอะค่ะ งอแงไปบ้าง ทำตัวไม่น่ารักบ้างอะไม่ใช่ว่าคุณจะทิ้งนะ คุณก็ยัง โอบกอดเขาไว้ด้วยความรักอยู่ดีอะค่ะ ให้โอกาสเขาได้งอแงเหมือนกัน ให้โอกาสเขาได้แบบ เรียนรู้ความ ผิดพลาดกับสิ่งที่เขาทำเช่นเดียวกัน แต่ในทุกๆการกระทำ คนคนนั้นจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ยูเลือก สิ่งที่ยูตัดสินใจอะมีผลกระทบหรือว่ามี consequence เกิดขึ้นเสมอนะ จะมาทำแล้วเดินเฉยๆเชิดหน้าชูตาลอยๆไม่ได้นะคะ ทำอะไรได้รับเช่นนั้นนะ ทำดีได้ดี ทำไม่ดีต้องเตือนกัน หรือว่าบทลงโทษจะคืออะไร คือถ้า บางทีบางครั้ง เหมือนแบบปล่อยให้เขา ต้องทนทุกข์ทรมานบ้างอะก็ต้องทำนะคะ เพื่อที่ให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดนะ แล้วเขานี่คือสิ่งที่เขาโดนลงโทษนะคะ ไม่ใช่ว่าคุณไปลงโทษเขานะ แต่แบบ มันเหมือนปล่อยให้เขาผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองอะเพื่อที่ หวังว่าเขาจะเติบโตขึ้นแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ ส่วนคุณก็จะเป็นแบบเป็นสาย support แหละค่ะ คอยดูแลคอยห่วงใยอยู่ดี อารมณ์เหมือนแบบ คอยป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะ เวลาที่อีกฝั่งหนึ่งอ่อนแรง อีกฝั่งหนึ่งไม่ไหวอะค่ะ คุณก็คอยดูแลเขาอยู่ไม่ห่างหรอก เรียกได้ว่า เป็นคนที่ร่วมทุกข์แล้วก็ร่วมสุขจริงๆ วันที่มีความสุขก็ยินดีด้วยนะคะ พร้อมที่จะยินดีกับ การเจริญเติบโตการพัฒนาของคนที่ตัวเองรัก แต่ถ้าวันหนึ่งมันมีปัญหามันติดขัดขัดข้องอะไรก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างไม่ได้หนีหายไปไหนหรือว่า ไม่ได้เอาตัวรอดไปมีความสุขคนเดียวนะคะ พร้อมที่จะช่วย พร้อมที่จะดึงกัน พร้อมที่จะ อยู่เคียงข้างกันประคองกันไป หรือถ้าคุณมีพละกำลังมากกว่านั้นนะคะ ก็จะแบบ ดึงได้ดึงอ่ะฉุดได้ฉุดนะคะทำทุกวิถีทางนั่นแหละ เพื่อให้คนที่คุณรักหรือคนที่มีความหมายต่อใจคุณนะมีความสุขจริงๆนะคะ ฉะนั้นเราไม่แปลกใจเลยเนาะเขาเรียกอะไรอ่ะคู่ทุกข์คู่ยากเลย เป็นทั้งคู่ทุกข์คู่ยากคู่บุญบารมีคู่ที่แบบ เป็นนักพัฒนาคู่นี้จะเป็นนักพัฒนานะคะ พร้อมที่จะเดินไปในหนทางที่ดีไปพร้อมๆกันไปด้วยกันนะ ประมาณนี้นะคะแล้วนี่ก็คือคำตอบของคลิปนี้นะคะ ว่าตัวตนแบบใดของคุณที่ทำให้บางคนคลั่งรักนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย